สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube นะ อันนี้เราขึ้นทางด่วนนะครับตรงด่านพระราม 3นะ
บอกตามอยู่แล้ว เสียงหวอเสียงหวอนี่ก็ เกิดอุบัติเหตุอีกแล้ว
มาแม่เอาไว้ในแฟ้มให้หน่อย
ไฟ เสียงหวอเนี่ย
ไว้ดีๆนะ
เสียงหวอโกบุรีมาอีกแล้ว
ปรากฏว่าพี่การดูนาฬิกาได้ไหม
ดูนาฬิกาได้เหลือไม่ถึง5 นาที
ไหนกดไฟดิเอามา
หนา
อยู่เฉยๆเลย
ไฟไหม้ตรงนี้เหรอ
14 นาฬิกานะครับ55 นาทีนะเรามีเวลา5 นาทีซึ่งต้องไปต่อ ด่าน โทเวนะครับซึ่งในเขต จังหวัดกรุงเทพมหานครเนี่ยเขาก็ติดเวลา ตั้งแต่ 15 นาฬิกานะครับห้ามวิ่งนะครับหรือทางด่วนก็บ่าย 3นั่นแหละนะครับห้ามรถบรรทุกใช้ทางนะครับก็ต้องรออีกทีหนึ่งก็3 ทุ่มนะครับเพียงแต่นะครับมันแบบว่ามัน ติดขัด หลายอย่างฉุกเฉินต้องมาแล้วก็มันเฉียดฉิวแล้วมันก็คือแบบว่ามัน เหตุผล 84 156 อย่างนะครับก็ทำให้เราต้องขึ้นมาเพื่อที่จะต้องไปบรรจุสินค้าแล้วมันต้องเลือกใช้เส้นทางนี้แล้วก็ คำนวณเวลาค่อนข้างพลาดไปนิดนึงนะครับเพราะว่าเราว่ามันน่าจะเร็วกว่านี้นะครับจาก เมื่อตอนขึ้น กาญจนาโทเวมารถก็ติดนะเดี๋ยวผมขึ้น คลิปให้ดูแป๊บหนึ่งตอนรถติดนะครับ นะครับ แล้วก็ตอนนี้เราลุ้นแค่ว่าตรงโทเวนะสมมุติว่าเราไปลงดินแดงเราวิ่งต่อไม่ได้อยู่แล้วนะครับเราต้องขึ้นโทเวอย่างเดียวเราก็ตั้งใจที่จะขึ้นโทเวอยู่แล้วเรามาลุ้นกันเหลือกี่นาทีลูก
เหลือไม่ถึง3 นาที
เหลือประมาณ3 นาที ในระยะเวลา3 นาทีเนี่ยผมเดาเลยว่าไม่ทันด่านเก็บเงินโทเวแน่นอนนะครับมันน่าจะมีการเลยเวลานิดหน่อยดูว่าเขาจะ ให้เราผ่านขึ้นไปไหมครับก็มีแผนสำรองอยู่นะครับถ้าไม่ให้ผ่านขึ้นไปก็ต้อง ผ่าเวลาวิ่งข้างล่างไปวิ่งเส้นวิภาวดีออกไปนะครับเพราะว่ามันมาแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับหยุดที่จะจอดไม่ได้แล้วนะเพราะว่าลูกค้านัดบรรจุสินค้าช่วงจริงๆช่วงบ่ายให้แหละช่วงบ่าย 3นั่นแหละครับแต่ว่าเราเลทนิดหน่อยก็เลยมาดูกันว่ามันจะ เป็นยังไงนะครับว่าเราเนี่ย จะผ่านได้ไปได้ไหมนะครับ อะไรเต็มทางเลยวะนะโอ้ไปกระท่อมบอก
การแก้วแก้วเดียว
ทางก็ข้างบนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโล่งเลยนะครับแต่ว่า ตรงด้านล่างที่เราวิ่งมามันติดขัดนะครับตั้งแต่เรื่องในการ วิ่งเข้าไปในปู่เจ้านะครับ เรื่องในการเข้าปู่เจ้าแล้วก็รถติดมาบนสะพานกาญจนานะ มันก็เลยทำให้ติด ตอนนี้ก็ มา จะถึง ช่วงที่จะเป็นแยกไปทางแจ้งวัฒนะจริงๆเราสามารถเปลี่ยนเส้นทางได้นะเราสามารถเปลี่ยนเส้นทางออกไปทาง หมอชิดแจ้งวัฒนะอะไรพวกนี้ครับเพื่อที่จะเลี่ยงการผ่าเวลาในเมืองนะแล้วก็จะไปลงแต่จริงๆฝั่งนู้นก็ติดเหมือนกันนะครับก็ติดเวลาแต่ว่ามันก็ยัง ลงไปนิดเดียวแล้วมันก็ออกไปเข้าเขตของนนทบุรีไปฝั่งโน้นมันก็จะเป็นการยกเว้นนะครับแต่ถ้าวิ่งเข้าวิภาวดีรังสิตมันเป็นกรุงเทพชั้นในเลยนะ มันไม่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวตอนลงทางด่วนเราจะมาดูเวลาอีกทีหนึ่งการ
15 นาฬิกา
รอก่อน มาถ่ายให้ดูเหตุการณ์จริงในวันนี้นะครับ ไม่ได้ใช้ตัวแสดงแทนนะฮะโดนจับก็จับ จริงๆเลยวันนี้นะ ดูบรรยากาศซ้ายมือตึกใบหยกนะอากาศครึ้มๆอ้าวหายไปไหนแล้วตึกใบหยก หายไปแล้วนะ ตอนนี้น่าจะหมดเวลาเรียบร้อยแล้วนะครับ ลุ้นแค่ว่าเขาให้ขึ้นไหมนะเอาบักกันอีกไหม มาจากขวาไปซ้ายเลย ให้ฝ่าวอยู่ เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ขึ้นต่อหรือจะต้องโดนผ่า เวลาจากด้านล่างนะครับ ถ้าเขาไม่ให้ขึ้นไปนะครับก็จะต้องวิ่งข้างล่างไปซึ่งข้างล่างนี่ รอดยากนะครับ ผ่าเวลาข้างล่างรอดยากแต่ถ้าด้านบนหมายความว่ารับบัตรหรือชำระเงินไปแล้วนะครับ ก็แล้วกันไปแล้วนะครับคือถ้าแบบว่าบ่ายสามหรือเขาให้ขึ้นแล้วไปแล้วก็ขึ้นแล้วไปเลยเพราะมันเป็นขาออกนะครับก็จะไม่มีการโดนจับนะก็จนวิ่งจนลง ฝั่งรังสิตนั่นแหละครับ ใกล้จะถึงแล้วนะ อีกแป๊บหนึ่งนะครับ พี่การเอาตังค์ให้พ่อหน่อย110 บาทเอาเนี่ย100แล้วก็เอา10 บาทตอนนี้มา แล้วเป็นการถ้าถือก็ถืออย่างนี้นะ การถือนะ ถือแบบนี้เลย
ชนจัด มากับดวง
ปรากฏว่าเขาขายบัตรให้นะ <laughs> เขาขายบัตรให้นะไหนพี่การดูนาฬิกาดิ อยู่นิ่งๆดิ เฮ้ยกลับหัวเปล่า เออถูกแล้ว 15 นาฬิกานะครับ3 นาทีนะเลยมา3 นาทีนะสรุปว่าทาง โทเวหรือทางยกระดับ อุตราธิมุขใช่ไหมแอนอ่านว่าไงวะ
ราพิมุข
อุตราธิมุขก็คือโทเวเนี่ยนะครับโทเว สรุปว่าทางโทเวนะครับเราเป็นขาออกเนาะสามารถเลยได้ถึง3 นาทีในเคสของวันนี้หรือเคสของเมื่อกี้นะก็คือ ขายตั๋วให้นะครับขายตั๋วให้ก็คือขึ้นได้นะครับก็คือไปได้นะครับก็ เขาน่าจะ อารุ่มอร่วยด้วยที่ว่ามันเป็นขาออกนะครับเป็นขาออกจากเมืองเนาะเพราะว่ามันฉิวเฉียดเหลือเกินนะถ้าเขาไม่ให้ขึ้นปุ๊บเราก็ต้องไปวิ่งเส้นขนานหรือวิ่งด้านล่างไปซึ่ง ตำรวจนี่ไม่น่าจะปล่อยเรารอดไปนะครับน่าจะต้องโดนจับตรงไหนสักแห่งโอเคสำหรับคลิปนี้อยู่บนโทเวนะจบคลิปที่ บนโทเวกันแล้วกันเจอกันคลิปหน้านะสรุปว่าผ่านเวลาไปได้นะ นิดนึงเขายนหยวน สุริยา พาบรรทุกสวัสดีครับ
ตอบแทนข่อยแน่นาบอคือแม่ก็อย่าสิวิ่งหลายเน็ตหมดหรือบ่สบายแบตเสื่อมหรือ Wi-Fi มีปัญหา หรืออ้ายบ่รอคือจังณเดชน์จึงปฏิเสธอ้าย